ตัวคุณค่ะจะต้องเชื่อก่อนว่าคุณสามารถมีศักยภาพได้แบบไร้ขีดจำกัดค่ะ เมื่อไรที่คุณเชื่อแบบนี้นะคะ คุณจะกล้าที่จะฝันและก็กล้าที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงค่ะ คุณจะต้องฝันให้ใหญ่ค่ะ หลายคนนะคะ เวลาที่อยากจะตั้งใจลงมือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ค่อยมีความฝันหรือว่าฝันมัวแต่แบบฝันเล็กๆ เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะไปไม่ถึงค่ะ แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกไว้อย่างนี้ค่ะว่าคุณควรจะต้องมีความฝันและต้องเป็นฝันที่ใหญ่ค่ะ ก็คือกล้า กล้าฝันนะคะ บวกกับฝันใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งจะบอกว่าชีวิตนะคะไม่มีขีดจำกัดนะคะ ศักยภาพของคุณก็มีไม่จำกัดค่ะ เทคนิคที่คุณจะกล้าที่จะฝันให้ใหญ่คือคุณจะต้องเชื่อก่อนว่าชีวิตของคุณและตัวของคุณค่ะ มี unlimited unlimited power นะคะ ตัวคุณค่ะจะต้องเชื่อก่อนว่าคุณสามารถมีศักยภาพได้แบบไร้ขีดจำกัดค่ะ เมื่อไรที่คุณเชื่อแบบนี้นะคะ คุณจะกล้าที่จะฝันและก็กล้าที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงค่ะ คราวนี้เนี่ยครูมีเทคนิคมาบอกนะคะ เขาบอกว่าให้คุณลองคิดถึงเทคนิคย้อนกลับดูค่ะ เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายหรือว่าอยากจะฝันใหญ่นะคะ เทคนิคย้อนกลับคืออะไร นี่สมมติว่าคือคุณนะคะ ตัวคุณนะคะก็เดินมาถึงตรงนี้ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะ อ่ะ ครูเขียนว่าตรงนี้มันคือเหมือนเป็นเป้าหมายค่ะ คราวนี้เวลาที่คุณอยากจะฝันใหญ่ วางเป้าหมายเอาไว้ คุณจะต้องคิดถึงจุดตรงนี้ก่อน ก็คือจุดที่เป็นเป้าหมายของคุณนะคะ เป็นภาพแห่งความสำเร็จของคุณค่ะ เหมือนการเริ่มต้นแบบ begin with the end in mind คือภาพความสำเร็จของคุณเป็นยังไงค่ะ เทคนิคย้อนกลับคือเมื่อคุณพาไปตัวเองไปถึงความสำเร็จตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราย้อนกลับมาตรงนี้ค่ะ จากจุดเริ่มต้นค่ะ โดยที่ตรงเนี้ยมันคือ journey ของคุณนะคะ action ของคุณในการที่จะลงมือทำนั่นเอง ดังนั้นอันนี้คือเทคนิคย้อนกลับนะคะ อยากตั้งเป้าหมาย นึกภาพความสำเร็จก่อนว่าอยากเป็นยังไง อยากใช้ชีวิตยังไงนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้คือเทคนิคย้อนกลับนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วเราจะมีการตั้งเป้าหมายยังไงค่ะ ให้เรามีคำถามนะคะ ที่เอาไว้ถามกับตัวเองค่ะว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า คุณจะมีชีวิตยังไง ให้คุณเขียนลงไปเลยนะคะว่าคุณอยากมีชีวิตยังไงในอีก ห้า ปีต่อจากนี้ คุณจะได้เป็นตำแหน่งอะไร คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่บ้านที่ไหนกับใครให้คุณเขียนวาดแผนภาพ หรือว่าเอารูปมาแปะจินตนาการและเขียนได้เลยนะคะ ว่าคุณอยากใช้ชีวิตยังไง ข้อที่สองคือในอีกห้าปีข้างหน้าคุณจะมีเงินเท่าไหร่นะคะ คุณจะมีเงินในบัญชีห้าปีข้างหน้า ห้าล้าน สิบล้าน หรือเท่าไหร่ให้คุณเขียนมานะคะ และอันที่สามก็คือไลฟ์สไตล์ในชีวิตของคุณจะเป็นยังไงค่ะ นี่คือสามคำถามสำคัญที่คุณควรจะถามในชีวิต เพื่อตั้งเป้าหมายความฝันของคุณให้ใหญ่นั่นเองนะคะ และเวลาที่คุณนะคะทำตามความฝันค่ะ คุณจะได้อะไรรู้ไหม เวลาที่คุณทำตามความฝัน คุณทำเป้าหมายของคุณนะคะ ตามสิ่งที่คุณรัก คุณชื่นชอบค่ะ อย่างแรกเลยคุณจะได้ทักษะในการนับถือตัวเองค่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณลงมือทำอะไรกล้าทำอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ย คุณจะมีความนับถือตัวเองมากขึ้นนะคะ รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีความเคารพตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อที่สองคือคุณจะเป็นคนที่มีความสุขค่ะ เพราะว่าความสุขมันเกิดขึ้นจากการได้ทำสิ่งที่คุณอยากทำ ได้ทำสิ่งที่รักนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายคือว่าคุณจะเป็นคนที่มีความเข้าใจในตัวเองค่ะ คุณจะรู้ว่าทุกวันนี้คุณลงมือทำไปเพื่ออะไร และคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณค้นพบว่าเวลาที่คุณทำต่างๆที่มันเป็นความสุขของคุณค่ะ แล้วมันมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าทีละเล็กละน้อย นั่นจะช่วยให้คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณฝันใหญ่นะคะ อย่าลืมไปวาดความฝันของตัวเองกันนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกับครูได้เลย วันนี้ครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ